อยากรู้ไหมว่าดาว J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด บี เป็นยังไง ถ้าอยากรู้แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ก่อน ยังยังยังไม่กดอีก รู้นะว่ายังไม่กด กดเลย ถ้ากดแล้ว ฝากกดซับให้ด้วย ถ้ากดแล้ว เราก็ไปชมคลิปนี้กันได้เลย ไปลุยกันเลยครับ ดาวเคราะห์ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด บี นี้ คือดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ หนึ่ง เอส ดับเบิลยู เอ เอส พี J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดจุดเก้าสามขีดสามเก้าสี่ห้าสี่สองจุดหก หรือชื่อย่อก็คือ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด ครับ ดาวฤกษ์ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด อยู่ในทิศทางกลุ่มดาวคนครึ่งม้า หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Constellation of Centaurus ห่างจากโลก สี่ร้อยสามสิบ ปีแสง ดาวดวงนี้อยู่ในคลาสเดียวกับดวงอาทิตย์ มีมวลประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของดวงอาทิตย์ ขนาดประมาณเท่าดวงอาทิตย์ แต่อายุยังอ่อนเยาว์มากเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านปีเท่านั้น ดาวฤกษ์ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด มีดาวเคราะห์โคจรรอบหนึ่งดวงคือ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด บี ดาวดวงนี้เป็นดาวเคราะห์ประเภทแก๊สไจแอนท์ คือเป็นดาวแก๊สยักษ์ที่มีแนวโน้มที่จะเป็น บราวน์ดวอร์ฟได้ ยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบครับ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด บี นี้ ค้นพบด้วยวิธี ทรานซิต ก็คือการที่โคจรผ่านหน้าดาวแม่ โคจรรอบดาวแม่ทุกๆ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า วัน หรือ สิบ ปี สอง เดือน และมันยังได้ชื่อเล่นว่าดาวเสาร์บวมสเตียรอยด์นะครับ เพราะเป็นตัวดาวที่มีขนาดใหญ่ มีมวลมากถึง สิบห้าถึงยี่สิบห้า เท่าของดาวพฤหัส และยังมีวงแหวนขนาดใหญ่มากล้อมรอบตัวมันอยู่ ด้วยวงแหวนนี้ ได้แผ่รัศมีออกไปกว้างถึง เก้าสิบ ล้านกิโลเมตร กว้างกว่าวงแหวนของดาวเสาร์ของเราถึง สองร้อย เท่าเลยทีเดียว และมวลรวมของวงแหวนนี้ก็มากเท่าโลกของเรา ดาวเคราะห์ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด บี นี้อาจมีดวงจันทร์ หนึ่งถึงสาม ดวง แต่หลักฐานยังไม่แน่ชัดนัก เพราะเป็นการยากที่จะตรวจสอบวงแหวนเหล่านั้นได้ ว่ามีมูลโคจรรอบปะปนอยู่ด้วยหรือไม่ และประการสำคัญคือ วงแหวนขนาดยักษ์นี้ หากพิจารณาอายุของระบบดาวนี้แล้ว ที่ใหม่มากๆ เพียง สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านปี วงแหวนนี้อาจกำลังฟอร์มตัวเพื่อไปเป็นดวงจันทร์ขนาดยักษ์ของดาวเคราะห์ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด บี นี้ ก็เป็นไปได้มากครับ ต่างจากระบบสุริยะอื่นๆ เช่น ระบบของเราที่มีอายุ สี่พัน ล้านปีแล้ว วงแหวนของดาวเคราะห์ทุกดวงจะ stable แล้วจะไม่สามารถฟอร์มตัวไปเป็น moon ได้อีก แต่ของ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด b นี้ คาดว่าอาจจะฟอร์มตัวไปเป็น moon ขนาดยักษ์ในอีกหลายร้อยล้านปีข้างหน้าครับ และนี่คือภาพจากจินตนาการของดาวเคราะห์ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด b จะเห็นว่าวงแหวนนั้นกว้างมากๆ เทียบกับตัวดาวลูกนิดเดียว และนี่คือขนาดของวงแหวนที่แผ่ออกไป เก้าสิบ ล้านกิโลเมตร เทียบกับระยะวงโคจรประมาณ หกร้อย ล้านกิโลเมตร อลังการมากครับ นี่คือกราฟการลดลงของความสว่างของดาวฤกษ์ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด เมื่อดาวเคราะห์ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด b นั้นได้ทรานซิตผ่าน ซึ่งนักดาราศาสตร์ตะลึงกับวงแหวนนี้มาก และได้บันทึกค่า brightness ของดาวฤกษ์ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด จนได้ข้อมูลที่ละเอียดมากพอ และสรุปออกมาได้ตามที่อธิบายมาเมื่อตะกี้นี้ จากคลิปนี้จะแสดงให้เห็นการตรวจสอบค่า brightness นั้นสามารถกระทำได้ละเอียดมาก ถึงขั้นที่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าดาวเคราะห์ J หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด b นี้มีแกปของวงแหวนแบบใดบ้าง และอย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องอวกาศน่ารู้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมภาคและทีมตัดต่อของช่องอวกาศน่ารู้ด้วยนะครับผมคลิปใหม่มาทุกวันพุธกับวันเสาร์นะครับเลื่อนเวลาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ